เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำวันนี้ยังไม่ว่าง เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำงานต่างๆมีมากล้น เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำเป็นข้ออ้างของบางคนพาอับจนเพราะวันเดียวเดี๋ยวค่อยทำดิฉันนาฏฤดีทองวิเศษสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านประธานคุณธนนท์วุฒิเดชาสินท่านรองประธานคุณดาวชยาวุฒิเดชาสินสวัสดีคณะคีแมนพร้อมผู้นำในห้องนี้และ คนใหม่ในห้องนี้ว่าที่เศรษฐีทุกท่านสวัสดีค่ะ ขึ้นมาไฟหมดแสดงว่าไฟแรงใช่ไหมคะ นะคะเนี่ยไฟมันจะแบบหายเป็นทอดๆไปแสดงว่าสาว3,000 ปียังมีไฟอยู่นะคะ ค่ะวันนี้ตัวแม่นาฏเองนะคะได้มายืนอยู่บนเวทีนี้นะคะก็ต้องปรบมือขอบคุณท่านรองดาวชยาวุฒิเดชาสินปรบมือดังที่สุดค่ะ ค่ะนะคะที่เปิดโอกาสให้กับตัวป้านาฏเองนะคะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง และก็มีรายได้ที่มั่นคงค่ะนะคะทำไมถึงกล้าพูดว่ารายได้ที่มั่นคงในบริษัทพร้อมมิตรหนึ่งนะคะเราสามารถหยุดทำได้แต่รายได้ไม่หยุดดีไม่ดีคะ นะคะตามที่แผนการตลาดบอกเลยไปเที่ยวไหนก็มีเงินเข้าตลอดนะคะไม่ต้องกังวลว่ากลับมาแล้วจะไม่มีเงินใช้นะคะเห็นไหมคะบนเวทีผู้ที่มาแบ่งปันเนี่ยนะคะอายุไม่ได้น้อยแต่อายุไม่ได้สำคัญค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลขนะถ้าเราอยู่ในบริษัทพร้อมมิตรเราทานผลิตภัณฑ์ร่างกายเราก็จะแข็งแรงค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องดูแล กับบริษัทอะไรคะ พร้อมมิตรโกลบอลจำกัดนะคะ ทานแล้วหน้าตาผิวพรรณก็จะสวยนะคะเหมือนตัวป้านาฏเองนะคะทานผลิตภัณฑ์จนเป็นสาวกว่าเก่าสวยกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยที่สำคัญคือใหญ่กว่าเดิมค่ะปรบมือให้ผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ นะคะตามที่ MT ได้บอกเลยอาชีพเดิมทำหลากหลายมากนะคะเพราะทำไมต้องทำหลากหลายคะเพราะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว20 กว่าปีที่ต้องดูแลลูกเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วได้เงินนะคะแต่งานนั้นต้องเป็นงานที่สุจริตนะคะเป็นเปิดร้านซักรีดทำแล้วค่ะเป็นแม่ค้าตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งทำแล้วค่ะเป็นผู้สื่อข่าวทำแล้วค่ะเป็นดีเจทำแล้วค่ะทุกอย่างทำหมดเลยทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเพื่ออะไรคะเพื่อให้ได้เงินให้มันได้พอใช้ให้พอจ่ายนะแต่วันนี้นะชีวิตของป้านาฏเองวันหนึ่งมีโอกาสนะคะได้มาฟังธุรกิจเครือข่ายนะคะ จากตัวเองไม่ชอบ เพราะคิดว่าตัวเองมีหน้ามีตาแล้วในวงสังคม แต่ถามว่างานเดิมที่ทำอ่ะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะคะมีหน้ามีตาหน้าสวยจริงแต่เงินในกระเป๋าไม่มีค่ะ นะคะทานข้าวฟรีตลอดนายทานไหนไปนั่งทานนั่นแหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อมาเจอโอกาสนะคะในบริษัทพร้อมมิตรเนี่ยที่ทำแล้วมันมีรายได้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ตอนนี้ตัวป้านาถเจอแล้วที่บริษัทพร้อมมิตรโกลบอลปรบมือด้วยค่ะ นะคะวันนี้ทำไมถึงบอกว่าเจอแล้วที่นี่เพราะงานที่นี่นะคะตามที่ทุกท่านเลยนักขายมือทองเยอะแยะมากมายนะคะในห้องนี้ที่เขาทำกันได้นะคะงานกินเที่ยวคือเรื่องเดียวกันนะคะไปเที่ยวก็ฟรีเห็นไหมคะกินก็ฟรีสนุกสนานนะคะชีวิตมีความสุขแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องกังวลว่ากลับมาที่บ้านจะมีเงินใช้หรือไม่ดีไม่ดี นี่คือที่ป้านาถตัดสินใจสำเร็จและตัดสินใจในบริษัทพร้อมมิตรนะคะแล้วที่สำคัญนะคะจะต้องเป็นหนึ่งในทั่วประเทศทีมพร้อมมิตรเศรษฐีพร้อมมิตรทั่วไทยดังไปก้าวไกลนะคะอาจจะไปทั่วโลกก็ได้จริงไม่จริงคะ เพราะฉะนั้นป้านาถนาถฤดีทองวิเศษจะต้องเป็นผู้หญิงที่โสดสวยและรวยมากในบริษัทพร้อมมิตรค่ะ ค่ะรายได้6หลักเป็นแค่จิ๊บเป้าหมายคือรายได้7หลักค่ะดีไม่ดีคะ และทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ค่ะนะคะอยู่ที่เราจะทำหรือไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเราทฤษฎีคือมาแบบนี้แต่กลับออกไปต้องทฤษธรรมค่ะ นะคะต้องลงมือทำนะคะวันนี้ถ้าเรามาฟังแล้วเราไม่ได้ทำมันก็เหมือนเดิมแต่นะทุกคนอยู่ที่อาชีพอยู่ที่เราเนี่ยเหมือนที่พระนาถบอกโอกาสนะโอกาสมาถึงถ้าเราไม่รีบคว้าก็จะกลายเป็นอะไรคะ อากาศนะมันจะลอยหายไปหรือว่าไอศกรีมเรากำลังจะทานถ้าเราไม่รีบทานมันจะทำไมละลายเราก็อดทานเพราะฉะนั้นโอกาสมาถึงรีบคว้าไหมคะ รีบคว้านะคะเหมือนกับป้านาถวันนี้จะประกาศโปรโมชั่นในห้องนี้แบบรัวมากเลยนะคะแต่วันนี้ขอบอกว่า ให้เฉพาะในห้องนี้เท่านั้นนะซื้อกันในห้องนี้เท่านั้นนะคะถ้าออกจากห้องนี้ไม่ได้แล้วนะคะอยากทราบโปรโมชั่นปรบมือรัวๆค่ะ ค่ะวันนี้บอกได้เลยนะคะ กาแฟราคากล่องละเท่าไหร่ วันนี้สมัครสมาชิก300ได้ กาแฟฟรีทันทีหนึ่งกล่องดีไม่ดี อันนี้เป็นเรื่องปกติ นะคะ หลังจากสมัครแล้วเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งนักธุรกิจตามแผนการตลาดบอกว่า PM 1 PM 2 PM 3 PM 4นะคะอยู่ที่เราจะเลือกธุรกิจ นะคะวันนี้ธุรกิจ PM 1 สามารถมีรายได้วันละ 5,000 บาท PM 2 สามารถมีรายได้วันละ PM 3 สามารถมีรายได้วันละ และ PM 4 สามารถมีรายได้วันละ 40,000 บาท สุดยอดไหมคะ ลงทุนแค่ 26,160 บาทค่ะนะคะลงทุนแค่หลักหมื่นแต่สามารถรับรายได้หลักล้าน อยากทำไหมคะ อยากทำรีบเป็นสมาชิกค่ะนะคะ อย่าช้านะคะ อยู่ที่การตัดสินใจของเรา และวันนี้ประกาศโปรโมชั่น PM 1 คือ 1,250 คะแนน ถ้าทุกท่านสมัครแล้วเป็น PM 1 1,250 ป้านาฏจัดเต็มเลยวันนี้สำหรับป้านาฏเองนะคะ แถมเซซามี1กล่องค่ะ ดีไหมดี นะคะ PM 2นะคะ PM 2แถม2กล่อง PM 3 4กล่อง PM 4 8กล่อง รับที่ป้านาฏโดยตรงจัดเต็มเลยดีไม่ดี เฉพาะในห้องนี้เท่านั้นค่ะนะคะ วันนี้ สำหรับทุกท่านวันนี้ที่ขึ้นมาพูดโปรโมชั่นก็อยากให้ทุกท่านนะคะ คิดว่าผลิตภัณฑ์ที่ซื้อไปทานแล้วสุขภาพแข็งแรงทานแล้วสวยเหมือนสาว2,000 ปีดีไหมคะ นะคะ สวยแล้วก็รวยสุขภาพดีค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้จัดเต็มได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลย ใครที่อยู่ตำแหน่ง PM3 รีบปิด PM4 ใครที่ไม่ได้สมัครรีบสมัครดีไม่ดีคะ สุดยอดนะคะ และเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ